กล่าวสวัสดี FC ไฮโลทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ หยิบจานเหล็กมาเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับเผื่อใครที่ชอบงานเหล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานแปร ตอกลางจานสไลด์3.4 จุดอะไรก็แล้วแต่ มันก็คือจานเหล็กนั่นแหละครับ ตูดวัดดวงสวยๆ เงาเงา จานเหล็กเนี่ยมันเล่นง่าย มันเล่นง่ายก็จริง แทบจะไม่ต้องใช้ฝีมือก็จริง แต่ลำดับแรกนะครับ ใครที่ไปเล่นเนี่ยจะต้อง 1ดูหน้างานให้ออก คือดูหมูว่ามีหมูเยอะหมูน้อย หรือมีเซียนเยอะเซียนน้อยนะครับ 2เลย แต่งหน้าเต๋าให้เป็นนะครับ ขึ้นหน้านี้แล้วจะแต่งไปหน้าไหนนะครับ อะไรประมาณนี้คือการแต่งหน้าเต๋านะครับ งานก็จะเสียงประมาณนี้ มีให้3เม็ดงานนะครับ มีให้3เม็ดงาน เม็ดประกอบอีก3เม็ด เวลาไปเล่นนะครับ เนี่ยเวลาไปเล่นสิ่งแรกเลยลูกค้าจะต้องดูว่าจะลงกี่เม็ดงานเดียว หรือจะลง2เม็ดงาน หรือจะลง3เม็ดงานก็ได้แล้วแต่สะดวกดูหน้างานเอาหมูเยอะหมูน้อยเซียนเยอะเซียนน้อยนะครับ หน้าสีเล่นได้หน้าลายเล่นได้นะครับจานเหล็กไม่มีอะไรมาก มันเป็นของง่ายๆแทบจะไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับงานแม่เหล็ก แต่อยู่ที่เทคนิคการดูหน้างานเนี่ยแหละสำคัญนะครับ อย่างนี้ก็ เป๋า6จานเหล็กมันเล่นง่ายครับ เป๋า3เป๋าเอี่ยว พอขึ้นเป๋าเอี่ยวปุ๊บทำไงล่ะทีนี้เป๋าเอี่ยวปุ๊บแต่งหน้าเต๋าเล่นละ เป๋าเอี่ยวขึ้นเป๋าเอี่ยวอย่างนี้จะแต่งหน้าเต๋าเล่นยังไงแล้วก็ ยืนเอี่ยว ยืนเอี่ยวยกคู่5เป็น11แล้ว เนี่ยแหละครับสิ่งที่สำคัญในการเล่นจานเหล็ก ไม่ต้องใช้ฝีมือแต่ใช้สมองใช้สมองในการแต่งหน้าเต๋า ใช้สมองในการดูหน้าเสือเซียนเยอะเซียนน้อยนะครับ อันนี้แหละครับคือเทคนิคการเล่นจานแม่เหล็กนะครับก็ ผมมาถ่ายดูเป็นวิทยาทานนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตูดสวยๆมีทุกขนาดลูกนะครับ ขาวใสสเก็นมีหมดนะครับงานแม่เหล็ก เล่นง่ายไม่ต้องใช้ฝีมือใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ